สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับ วันนี้พอกับผมคือเก่าบรรจง Family คือเก่าครับผม วันนี้ สิพาพี่น้องมาเฮ็ด บ่ครับปลาขาวหน่อย สิพาพี่น้องมากิน ก้อยปลาใส่มดแดงครับพี่น้อง แซ่บๆครับพี่น้อง บ่ได้กินโอ้เป็นปีแล้วครับ เดี๋ยว ที่มีวิธีการเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ได้มาสี่ตัวครับบ่หลายครับ ปลาขาวหัวแข็งครับ ที่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ โอเคครับผม ครับผมหลังจากเขา คั่วเรียบร้อยนะครับแกะเกล็ดแกะและขี้ออกเรียบร้อยนะครับ พักกันเลยพี่น้อง พักมุนๆเลยครับผม เมนูบ้านๆเฮานี่แหละครับสมัยผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆแล้วครับมื้อนี้ อาจจะมีบางคนเพิ่นบ่กินดิบเนาะครับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง บ่แนะนำเนาะครับเนาะ แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ โอเค ครับผม เด็กน้อยก็บ่ควรที่จะเอาไปเฮ็ดเป็นอย่างอย่างเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลเนาะพี่น้อง ครับผม นะครับปักมุนๆเลยพี่น้อง ได้มาบ่หลายดอกครับได้มาสี่ตัวเพิ่นไปกลางด่างครับ พี่ชายเพิ่นไปกลางด่างมาเมื่อกี้นี่ เลยว่าเฮ็ดเมนูหยังดีเพิ่นว่า ก้อยใส่หมูแดงเลยพี่น้อง บ่ได้กินเป็นปีแล้วมั้งครับ อาจจะกินปีละเที่ยเองพี่น้อง โอเคครับฟักไปเรื่อยๆครับฟักให้มันมุนมุนๆเลยครับ กั้งมันขาดนะครับพี่น้องนะ ไปเรื่อยๆครับผม โอเคครับผมเราฝักมาประมาณนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แหลกดีแล้วครับ เดี๋ยว เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะ แหลกดีแล้วพี่น้อง เอาแบบมุนๆเลยนะครับเด้อ
แกะมะขามหนึ่ง
โอเค พี่น้อง โอเคครับผม มาถึงขั้นตอนสำคัญเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนหยังหูบ่ครับ นี่ครับผม นี่ครับมดแดงครับผม เอามดแดงครับขาครับ นี่เลยครับขาครับไป ปลานะครับเนาะ นี่เลยครับพอเลย นี่ครับนี่ครับ บสั่นมันขาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับวิถีบ้านนอกเลย กัดกัดพอเป็นยังครับเจ็บน้อยเดียว โอ้ย สุดยอดแล้วพี่น้องเจ็บอ้าย เอาอีกครับบ่พอครับ เอาหลายๆครับผม ขันมดแดงครับผมขันมดแดง ผู้ใดเคยเห็นเคยกินก็จีคุ้นๆเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม นี่แหละครับเอาความข้าวออกเอาสมมดแดงใส่เลยครับพี่น้อง บ่พอครับเอาใส่อีกครับ ไฟมดแดงกัดพี่น้อง โอ้ย นี่ว่าหางมดแดงเอา เอา ปุ๊บ เอา อืม โอ้ยมีหอดไข่พี่น้อง ไข่ผ่า อุ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง นี่ครับ แบบบ้านๆเลยครับผม ขันมดแดงครับ ออกมาไก่หอดทงมีนี่ครับ อยู่น้ำบ้านบ่มีครับพี่น้อง มาขันอยู่ทงเลย เอาเป็นห้างเป็นห้างเลยพี่น้อง โอเค เดี๋ยวใส่อีกจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง โอ้ยหมดกัดครับ นี่บ่ ใส่จากห้างเนาะพี่น้องเนาะ อุ้นทางใหญ่ๆพี่น้อง ไปละ ครับอีกจักครั้งหนึ่งครับ ไปหมดกัด ใส่อีกจักครั้งหนึ่งครับน้อยๆ ไปละม่วน ห้องพีดีกว่าพี่น้อง นี่ครับลงสูงพี่ ฮึบ นี่ พอเลยพี่น้อง สุดยอด อุ้ยสมดีครับพี่น้อง โอเคเดี๋ยว เขาสู่ขั้นตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะโอเคครับผมเขาสู่วิธีการปรุงครับพี่น้องโอ้ยผม กดปิดมาหันพี่น้อง คือเก่านะครับ หอมผักชี ใบมะกรูดเนาะครับเนาะตะไคร้ ใส่พริกซอยจักหน่อยครับผม โอ้ยผาดผาดผาดพี่น้องพี่น้องบ่ได้เบิ่งเนาะครับเนาะ มันเป็นผงนะพี่น้อง ปกติมันต้องเป็นผงไม่ห่วยนะครับ เดี๋ยวเราซิมมันกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สุดยอดพี่น้อง แซ่บครับผม โอเคครับผม แซ่บๆครับผม จวดครับพี่น้อง